Easter egg ในวันพีชคนแสดงตอนที่ หนึ่ง ไม่ทราบว่าทุกคนสังเกตกันไหมครับว่า อี พี แรกนั้นทาง Netflix ทิ้ง easter egg อะไรกันไว้บ้าง มันจะมีบางฉากบางมุมที่จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆปูทางไปสู่ภาคในอนาคต หลายคนที่ดูอนิเมะก็จะพอรู้แล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะมาขยายเพิ่มเติมให้ฟังกันอีก เนื้อหาต่อจากนี้มี spoil นะครับ ถ้าใครยังไม่ดูวันพีชคนแสดง แนะนำว่าให้ไปดูนะครับ แต่ถ้าใครอยากดูคลิปนี้ก็สามารถดูได้ครับผมแนะนำเลย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ เริ่มจากฉากเปิดนะครับ ตอนเริ่มเรื่องเลยเพิ่งเริ่มได้หนึ่งนาทีในตอนที่กำลังฉายภาพไปที่แท่นประหาร ก็จะสังเกตได้ว่ามีทหารอยู่ใต้แท่น แต่จะมีคนสวมผ้าคลุมสีเขียวมายืนปนอยู่ ในมังงะหรืออนิเมะทุกคนก็คิดว่าเป็นเพียงตัวประกอบ แต่ภายหลังก็เปิดเผยว่าเป็นใครนะครับ คนที่สวมผ้าคลุมสีเขียวอยู่เขาก็คือดากอน พ่อของลูฟี่และลูกชายแท้ๆของพลโทกาเป็นช่วงที่เขายังไม่ได้ก่อตั้งคณะปฏิวัติ แน่นอนว่าในอนาคตเขาจะมีบทบาทที่สำคัญอย่างแน่นอน ถึงบทจะน้อยไปหน่อยก็ตามครับ Easter egg ชิ้นที่ สอง จะเป็นตาเหี่ยวที่มายืนดูโรเจอร์โดนประหาร ซึ่งไม่เพียงแค่นั้น ผมจะขอมัดรวมกันไว้เลยนะครับ ฉากนั้นมีใครบ้าง เพราะออกมาเยอะกันจริง ๆ หลังจากในเรื่องที่มีคนถามว่าสมบัติซ่อนไว้อยู่ที่ไหน ก็จะมีตาเหี่ยว แชงค์สโมเกอร์ ไม่รู้ว่าคนผมฟ้าใช่บากี้หรือเปล่านะครับ เพราะไวมาก คนที่เพิ่งมาดูวันพีซภาคนี้อาจไม่รู้ว่าสโมเกอร์คือใครกัน งั้นผมขอพูดย่อๆเลยนะครับ ในอนาคตสโมเกอร์จะมีบทบาทเป็นนาวาเอกในโลกทาว จะเป็นคนที่ไล่จับลูฟี่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระสอบทราย Easter egg ต่อมาจะเป็นตอนเรือออกจากฝั่ง เราจะเห็นเรือลำเล็กๆที่เหมือนโลงศพติดเสาเรือนั้นจะเป็นเรือของนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก หรือมีฮอคนั่นเองครับ Easter egg ชิ้นที่ สี่ ฉากเปิดตัวโซโล ตอนที่อยู่ป่าไผ่เลยนะครับ สถานที่แห่งนั้นเหมือนจะเป็นที่ไว้อาลัยสำหรับบุคคลที่สูญเสียไปแล้ว และเทียนเล่มแรกที่โซโลจุด โซโลบอกว่าให้คนที่รู้จักเมื่อนานแสนนาน คงรู้แล้วใช่ไหมครับว่าคนที่โซโลพูดคือใคร ทันจิโร่อาจารย์ที่สอนดาบให้นั่นเองครับ ปานวารีขบวนท่าที่หนึ่งทรีครับไม่ใช่ฮะคุชินะ คนที่มอบดาบวาโดอิจิมอนจิเล่มสีขาวๆครับ เป็นดาบแห่งคำสัญญาของโซโลเลยครับ ต่อไปนะครับ Easter egg ที่ ห้า ในฉากเดียวกัน คนที่บอกว่ามาจากองค์กรบาล็อกเวิร์กก็คือองค์กรนักฆ่าที่โซโลโดนชวนเข้านะครับ เป็นองค์กรมาเฟียโจรสลัดนำโดยเจ็ดเทพโจรสลัด แน่นอนว่าอนาคตพวกลูฟี่ต้องเจอแน่นอน Easter egg ที่ หก จะเป็นตอนที่พวกลูฟี่ขึ้นฝั่ง เพื่อหาแผนที่ไปแกนไลน์จะเป็นฉากที่มีใบประกาศจับ เราจะเห็นหน้าเบลามี่ค่าหัวอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้าน บทในอนิเมะจะเป็นในเกาะจายาก่อนเข้าภาคเกาะท้องฟ้า ตอนนั้นพวกเบลามี่ได้ยินที่ลูฟี่พูดว่าอยากไปเกาะท้องฟ้า พอได้ยินพวกเบลามี่ก็ขำขึ้นมา และก็ดูถูกพวกลูฟี่ แต่ลูฟี่ที่สัญญากับนามิว่าจะไม่มีเรื่อง ก็เลยโดนเบลามี่อัดซะยับ แต่ในตอนหลังก็โดนลูฟี่ซัดหมัดเดียวจนจอดนะครับ ต่อมาจะเห็นใบประกาศจับของจิ้งจอกเงินฟ็อกซี่ค่าหัว ยี่สิบสี่ ล้าน ในอนิเมะโผล่มาตอนช่วงแข่งเกมชิงลูกเรือกันครับ แต่คิดว่าต่อให้ไม่มีในเวอร์ชันนี้ก็ไม่มีผลต่อบท เพราะก็แค่การแข่งเกมกัน จังโก้นี่มาแน่ๆครับ และคาวินดิสในหลัง time skip ก็จะมีบทเยอะเลยครับ และเป็นหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางด้วย เป็นเหล่าโจรสลัดรุ่นพี่ของลูฟี่ ที่พูดมาทั้งหมดตัวละครเหล่านี้มีบทบาทในมังงะและอนิเมะครับ แต่ไม่รู้ว่าใน live action จะมีบทหรือเปล่า และ easter egg สุดท้ายที่สำคัญก็คือสัญลักษณ์รัฐบาลโลกที่ติดอยู่บนเซฟเก็บแผนที่ของมอร์แกนนั่นแหละครับที่เป็นวงกลมที่มุมถือเป็นสัญลักษณ์ที่บอกถึงการเป็นพันธมิตรของทุกประเทศที่อยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาลโลกจะคนละอย่างกับกองทัพเรือนะครับในอนิเมะพวกลูฟี่ยิงธงสัญลักษณ์แห่งรัฐบาลโลกเพื่อประกาศว่าพร้อมเป็นศัตรูของคนทั้งโลกฉากนี้โคตรเท่เลยครับรอชมในภาคนี้มากเลยอาจจะมี easter egg อื่นๆถ้าตกหล่นก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับถ้าเพื่อนบอกว่าเอ้ยมีตรงนั้นตรงนี้ก็บอกกันไว้หน่อยครับผมผมจะได้ทำในคลิปต่อไปครับถ้าชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์ว่าทำคลิปต่อไปได้นะครับใน อี พี สองยังไงฝากกดไลค์และคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ